ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ด่วนใครพลาดฝนชุดก่อนฟังทางนี้ เตรียมปั้นคันแทนาอีกรอบ ฝนชุดใหม่จ่อเข้าไทยอีกรอบพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติกับวันเสาร์ที่ 13 สิงหาคมนะครับ ในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนพื้นที่ฝน พื้นที่เสี่ยงภัยและฝนที่จะเข้ามารอบต่อไปนะครับ เห็นไหมครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ฝั่งซ้ายมือในหน้าจอณขณะนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่า ด้านตะวันตกของประเทศไทย มีหย่อมความอากาศต่ำกำลังแรงเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งหย่อมลูกนี้ก็ได้เคลื่อนตัว และอ่อนกำลังลงจากหย่อมความอากาศต่ำหรือพายุมูหลานนั่นเองนะครับ ซึ่งในขณะนี้ได้เคลื่อนตัว ลงสู่บริเวณอ่าวเบงกอลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และมีแนวโน้มทิศทางเคลื่อนตัวขึ้นสู่ประเทศอินเดียต่อไป ซึ่งจะไม่ส่งผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยแล้วนะครับ แต่ปัจจัยที่จะทำให้เกิดฝนในวันนี้ก็ยังมีเข้ามานะครับ จากในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า ร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเมียนมาและลาวทางตอนบน หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมอ่าวตังเกีย มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลงนะครับ ประเทศไทยจะเริ่มมีฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้นะครับในช่วงนี้ ขอให้ระวังอันตรายจากฝนสะสมที่ตกไว้แล้วนะครับในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา จะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดลุ่มเชิงเขาและบริเวณใกล้ธารน้ำไหลผ่านพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับในช่วงนี้ ส่วนคลื่นลมทะเลอ่อนกำลังลงนะครับคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับ พื้นที่ภาคเหนือในวันนี้ 13 สิงหาคม ฝนลดลงเหลือ 60% ของพื้นที่ เน้นแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิสูงสุด 30 ถึง 33 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้ ฝนฟ้าคะนองลดลงเหลือ 60% ของพื้นที่ ส่วนมากมีได้ทั้งตอนบนและตอนล่างนะครับ บริเวณหนองคาย อุดรธานี ขอนแก่น สกลนคร นครพนม มุกดาหาร นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิสูงสุด 31 ถึง 34 องศาเซลเซียส พยากรณ์อากาศพื้นที่ของบริเวณภาคกลาง 13 สิงหาคมในวันนี้ฝน 60% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิสูงสุด 33 ถึง 34 องศาเซลเซียส พื้นที่ภาคตะวันออกในวันนี้ 13 สิงหาคม จะมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และตราด อุณหภูมิสูงสุด 31 ถึง 33 องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนพื้นที่ของบริเวณกรุงเทพมหานครปริมณฑล ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ ตกได้บางเขตบางพื้นที่นะครับ อุณหภูมิสูงสุด 32 ถึง 35 องศาเซลเซียส ส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคใต้ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ปัตตานี และยะลา อุณหภูมิสูงสุด 32 ถึง 35 องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนฝั่งตะวันตกฝน 30% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นระนอง และพังงา อุณหภูมิสูงสุด 31 ถึง 34 องศาเซลเซียส ตั้งแต่ระนองขึ้นมา คลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร และตั้งแต่พังงาลงไป คลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร อุณหภูมิสูงสุด 31 ถึง 34 องศาเซลเซียส ส่วนพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักในบางแห่งนะครับ ในวันนี้จะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ ส่วนการประกาศแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักในวันนี้ เน้น 5 จังหวัดนะครับ บริเวณจังหวัดสระแก้ว ปราจีนบุรี นครนายก จันทบุรี และจังหวัดตราด จากนั้นนะครับในวันพรุ่งนี้ 14 สิงหาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะลดลงอีกนะครับ ส่วนในช่วงวันที่ 15-18 สิงหาคม จะมีฝนฟ้าคะนอง การกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเริ่มกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ฝนส่วนมากจะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลาง ส่วนฝนตกหนักนะครับ จะเริ่มมีเข้ามาในช่วงวันที่ 20 จนถึง 22 สิงหาคม เนื่องจากนะครับในช่วงระยะเวลาดังกล่าว จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวเข้าปกคลุม รวมถึงนะครับ จะมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่จะมีกำลังแรงขึ้น เป็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง ในช่วงวันที่ 19 ถึง 22 สิงหาคม ดังนั้นพื้นที่ของประเทศไทย ทั้งภาคเหนือ อีสาน กลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ตะวันออกและภาคใต้ จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น ฝนตกหนักจนถึงหนักมากในบางพื้นที่นะครับ จะเริ่มจากภาคอีสานทางตอนล่าง และภาคตะวันออกก่อนนะครับ ในช่วงวันที่ 20 จนถึง 22 สิงหาคม ขอให้ติดตามประกาศ และพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะครับ ส่วนในด้านของการติดตาม ภารกิจการติดตามการช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ซึ่งในวันนี้ 13 สิงหาคม 2565 ปภ.รายงานเกิดสถานการณ์อุทกภัยรวมแล้ว 11 จังหวัด ประสานจังหวัดและท้องถิ่นเร่งช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับ 13 สิงหาคม 2565 ในวันนี้ 8:30 นาทีด้านกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.กระทรวงมหาดไทย รายงานผลกระทบจากพายุมู่หลานทำให้เกิดอุทกภัยในพื้นที่รวมแล้ว 11 จังหวัด ได้แก่จังหวัดเชียงราย แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ พะเยา น่าน ลำปาง แพร่ พิษณุโลก นครพนม เลย และปราจีนบุรี 30 อำเภอ 77 ตำบล 410 หมู่บ้าน บ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบแล้ว 2,312 ครัวเรือน แต่เหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใด ปัจจุบันยังคงมีน้ำท่วมในพื้นที่ 6 จังหวัด ได้แก่จังหวัดเชียงราย แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ พะเยา น่าน และพิษณุโลก รวมแล้ว 25 อำเภอ 70 ตำบล และ 391 หมู่บ้าน บ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบแล้ว 1,885 ครัวเรือน สถานการณ์ในภาพรวมระดับน้ำลดลงทุกพื้นที่ ด้านสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด ได้ประสานจังหวัดที่ประสบภัย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ ให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้ว ด้านกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.กระทรวงมหาดไทย ในฐานะกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลาง หรือกอปภก.รายงานสถานการณ์พายุโซนร้อนมู่หลาน ได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชั่น บริเวณเมืองลางซอนสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม และอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ ประกอบกับร่องมรสุมที่พาดผ่านสาธารณรัฐสหภาพเมียนมา ภาคเหนือทางตอนบนของประเทศไทย และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวตอนบนทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ พื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน ระหว่างวันที่ 11 ถึง 13 สิงหาคม ส่งผลให้มีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่งและน้ำท่วมขัง รวมแล้ว 11 จังหวัด ได้แก่เชียงราย แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ พะเยา น่าน ลำปาง แพร่ พิษณุโลก นครพนม เลย และปราจีนบุรี รวมแล้ว 30 อำเภอ 77 ตำบล 410 หมู่บ้าน บ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบแล้ว 2,312 ครัวเรือน แต่เหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับ ปัจจุบันยังคงมีน้ำท่วมในพื้นที่ 6 จังหวัด ได้แก่เชียงราย แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ พะเยา น่าน และพิษณุโลก รวมแล้ว 25 อำเภอ 70 ตำบล 391 หมู่บ้าน บ้านเรือนประชาชนเสียหายแล้ว 1,885 ครัวเรือน ซึ่งภาพรวมระดับน้ำลดลงในทุกพื้นที่นะครับ บริเวณพื้นที่จังหวัดเชียงราย เมื่อวานนี้ 12 สิงหาคม 65 เกิดฝนตกหนัก น้ำป่าไหลหลาก เข้าท่วมพื้นที่ 8 อำเภอนะครับ ได้แก่อำเภอขุนตาล อำเภอเวียงแก่น อำเภอเมืองเชียงราย อำเภอเชียงแสน เชียงของ แม่จัน เทิง แม่สาย รวมแล้ว 27 ตำบล 206 หมู่บ้าน บ้านเรือนประชาชนเสียหาย 1,081 ครัวเรือน ส่วนที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน 12 สิงหาคม 65 เมื่อวานนี้ เกิดฝนตกหนัก น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่ใน 2 อำเภอ ได้แก่อำเภอปาย และอำเภอปางมะผ้า รวมแล้ว 4 ตำบล 6 หมู่บ้าน ซึ่งในขณะนี้อยู่ระหว่างสำรวจความเสียหาย ส่วนพื้นที่เชียงใหม่ 12 สิงหาคมเมื่อวานนี้ เกิดฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่ใน 5 อำเภอ ได้แก่อำเภอฝาง แม่อาย เชียงดาว เวียงแหง และอำเภอสะเมิง รวมแล้ว 18 ตำบล 77 หมู่บ้าน อยู่ระหว่างสำรวจความเสียหาย ส่วนที่พะเยา 11 สิงหาคม เกิดฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่ 3 อำเภอ ได้แก่แม่ใจ ภูซาง และเชียงคำ รวมแล้ว 7 ตำบล 68 หมู่บ้าน บ้านเรือนประชาชนเสียหาย 750 ครัวเรือน ส่วนที่จังหวัดน่าน 11 สิงหาคม เกิดฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่ 6 อำเภอ ได้แก่เชียงกลาง บ่อเกลือ ปัว ทุ่งช้าง เมืองน่าน และท่าวังผา รวมแล้ว 13 ตำบล 33 หมู่บ้าน ประชาชนได้รับความเดือดร้อน 54 ครัวเรือน ส่วนที่พิษณุโลก 12 สิงหาคมเกิดฝนตกหนัก น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่ ตำบลนครชุม อำเภอนครไทย อยู่ระหว่างสำรวจความเสียหายนะครับ สำหรับการแก้ไขปัญหาและให้ความช่วยเหลือผลกระทบจากอุทกภัย ด้านกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ประสานจังหวัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัย และคลี่คลายสถานการณ์แล้วนะครับ จะได้เร่งสำรวจความเสียหาย เพื่อดำเนินการให้การช่วยเหลือตามระเบียบกระทรวงการคลังต่อไป อย่างไรก็ตามนะครับ จากการติดตามสภาพอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่าร่องมรสุมพาดผ่านเมียนมาและลาวทางตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกีย มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังอ่อนลง ซึ่งประเทศไทยมีแนวโน้มที่จะมีฝนลดลงนะครับในช่วงนี้ แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ ดังนั้นต้องระวังปริมาณฝนสะสมที่ตกไว้แล้วนะครับ อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดลุ่มเชิงเขาใกล้กับธารน้ำไหลผ่านนะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย